สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang แฟนเพจนะคะอ่าแล้วก็ทางช่อง YouTube NangNang channel นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกสิบสองแล้วนะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะสูตรมัดล่างตรงๆของห้องฟ้าห้านาทีนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะสมาชิกจะนำไปใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะสูตรของแอดใช้ได้ทุกห้องเลยนะคะแต่ว่าแล้วแต่ช่วงที่มันจะเดินนะคะให้เรา test สูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ สูตรที่แอดลงไปนะคะก็ใช้ได้ทุกวันนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะแอดก็จะพยายามหาสูตรมาลงให้สมาชิกนะคะใครที่ต้องการสูตรแบบไหนนะคะก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะพยายามหามาลงให้นะคะ สูตรมัดล่างตรงๆก็จะเป็น สองสูตรนะคะนำมาประกบกัน เราก็กดล่างก็คือไม่ต้องกดกลับเลขนะคะ เรานำสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะมามามัดกันมัดกันก็คือ เราจะจับเป็นวินก็ได้นะคะวินแปดตัวเอาแปดตัวนะคะคือมัดตรงๆทุนจะอยู่ที่หกสิบสี่บาทนะคะ หกสิบสี่บาทต่อรอบ หกสิบสี่บาทต่อรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า มันจะเดินกี่รอบนะคะใครจะใครชอบเล่นมัดตรงๆนะคะก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะหรือว่าเราจะเอาสูตรพิกัดมามาทำเหมือนแอดก็ได้นะคะ ใครที่เคยตามแอดแล้วนะคะก็จะรู้วิธีในการ คิดสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะแอดก็จะเอาหลักร้อยนะคะร้อยบวกศูนย์ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ร้อยบวกศูนย์เราก็จะได้หกนะคะ หกแล้วก็นับเพิ่มไปนะคะให้มันชนนับไปเจ็ดตัวนะคะให้มันเป็นแปดตัว เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ บางคนดูว่าเหมือนจะเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเรามัดกันออกมาแล้วมันจะอยู่ที่หกสิบสี่บาทต่อรอบนะคะ เราก็จะนำไปมัดกับสูตรที่สองอันนี้คือสูตรที่หนึ่งได้มาแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งได้มาแล้วสูตรที่สองก็จะเป็นสิบบนบวกสิบบนนะคะก็จะเป็นเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เราก็จะได้สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดตัวนะคะเรานับไปหน้าหลังแปดตัวเราก็นำมาประกบกันก็จะเป็น กด ล่างนะคะ ไม่ต้องกดกลับเลข เราก็จะนำเลขแปดตัวหน้า กับแปดตัวหลังนะคะมามามัดกัน มัดกันเป็นแบบไหนนะคะ สมาชิกบางคนไม่ไม่รู้นะคะ บางคนอ่าทำยังไม่เป็นเนาะ เราก็กดคำว่ากดล่างนะคะ สมาชิกกดล่าง เราก็จะนำ หก สี่แล้วก็กดเลขหก สี่แบบนี้นะคะ หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์เราไล่ไปแบบนี้นะคะจนจนให้มันครบเลข จนให้มันจบนะคะ ก็จะ ก็จะได้ทุนหกสิบสี่บาทแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะ ล่างนะคะเข้าศูนย์ ศูนย์เห็นไหมคะ เรามัด มัดตรงๆก็คือเราไม่ต้องกดกลับเลข อ่ะรอบนี้เข้า รอบที่สองนะคะ อ่าสามนะคะสามบวกศูนย์ได้สามนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเราไปมัดกับสูตรที่สอง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เข้าไหมคะ มาสามหกนะคะก็จะเป็น อ่าสามตัวนี้ เราก็มามัดกับตัวนี้ แบบนี้นะคะไม่งงนะคะ อ่าเข้านะคะสามหก รอบต่อมาสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สองสี่หก หนึ่งนะคะแปดตัวนะคะ แล้วก็หกบวกหกเป็นสิบสองก็จะได้สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่หก เก้านะคะ ออกเก้าศูนย์ มานะคะมาเก้าศูนย์ อ่ารอบนี้ไม่มาไม่เป็นไรนะคะเราก็ เล่นเล่นไปตาม step นะคะทบไปตาม step ถ้าหลุดเกินสามรอบเราก็หยุดดูนะคะ อ่า ดูรอบต่อไปนะคะ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดโอเค รอบนี้ถ้าเราทบนะคะมาหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปด อ่ารอบนี้ไม่มา หรือว่าแอดคิดผิดอ๋อถูกแล้วถูกแล้วเนาะ มาหนึ่งแปดนะคะรอบนี้อันนี้ไม่ใช่มาเก้าห้าคือรอบนี้ แปด รอบถัดไปหรือว่าแอดบวกผิดรอบ งงเหมือนกันเนาะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะ ก็จะมาแทงในรอบนี้เนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะ ก็จะได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มาเก้า แปดนะคะ เก้ากับ แปด รอบนี้มา เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสูตรมันเดินยาวแล้วก็ อ่า สามารถปั่นสเต็ป สอง สี่ หก แปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะ แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สมาชิก ถ้าใคร ถ้าใคร อ่า เก็บได้วันละ สามร้อย สี่ร้อย แบบนี้ สามรอบเราก็ได้ถอนแล้วนะคะ ถ้าใครแบบไม่เล่นยืดเยื้อทั้งวันนะคะ ลอง ลองเอาสเต็ปแอดไปทำดูนะคะ